รู้ทันศัตรูพืช เรื่องปาล์มน้ำมัน ตอน หนูเป็นศัตรูสำคัญอันดับหนึ่งในแหล่งปลูกปาล์มน้ำมัน พบได้ตั้งแต่ระยะปาล์มให้ผลผลิต จนหมดอายุการให้ผลผลิต วิธีที่เป็นทางเลือกใหม่ในการกำจัดหนู คือการใช้เชื้อโปรโตซัว ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมาก มีชื่อว่า ซาโคซิทิส ซิงคาโปเรนซิส โดยเชื้อโปรโตซัวจะอยู่ในตัวเหยื่อ ซึ่งส่วนใหญ่ทำด้วยแป้งที่เป็นชนิดแบบนุ่ม บรรจุในห่อกระดาษขนาด 1 กรัม สำหรับวิธีการใช้เหยื่อโปรโตซัวสามารถทำได้ ดังนี้ 1. วางเหยื่อโปรโตซัวทั้งห่อไว้บริเวณโคนต้นปาล์มต้นละ 1 ห่อ โดยเหยื่อโปรโตซัว 1 ห่อจะกำจัดหนูได้ 1 ตัว ระวังอย่าให้ห่อกระดาษฉีกขาด จะช่วยรักษาสภาพของเหยื่อให้อยู่นานขึ้นประมาณ 1 สัปดาห์ 2. หากเจอรูหนูให้วางเหยื่อ 2 ห่อต่อ 1 รู 3. ควรวางเหยื่อในช่วงหน้าแล้ง ไม่ควรวางในหน้าฝน เพราะถ้าเหยื่อโดนฝนจะทำให้เหยื่อเกิดอาการเน่าเสีย เหม็นเปรี้ยว ซึ่งทำให้หนูไม่ยอมรับ เมื่อหนูกินเหยื่อโปรโตซัวแล้ว 10-15 วัน หนูจะแสดงอาการป่วย และตายจากน้ำท่วมปอด หรือไตวาย หากสนใจเกี่ยวกับเหยื่อโปรโตซัวสำเร็จรูปชนิดนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานสัตววิทยาการเกษตร สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช กรมวิชาการเกษตร นับเป็นชีววิธีที่ได้มีการวิจัยแล้ว พบว่ามีศักยภาพสูงในการกำจัดหนูได้ผล 70-90% อีกทั้งไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ประเภทอื่นๆ หรือแม้กระทั่งคน เพราะมีความจำเพาะเจาะจงต่อหนูพุกและหนูขาวเท่านั้น และไม่มีพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อม
คือในสวนเนี่ยพบหนูระบาดหนักมากค่ะ มันเข้ามาแทะทางใบแล้วก็ทลายปาล์มเสียหายไปเยอะ ก่อนหน้านี้ก็ลองใช้มาหลายวิธี หนูมันลดลงไปช่วงหนึ่ง แต่สุดท้ายมันก็ออกลูกออกหลานมาอีก จนได้มาเจอวิธีใช้เหยื่อโปรโตซัวนี่แหละ มันเป็นวิธีที่สะดวกปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ ถึงจะเห็นผลช้าหน่อย แต่หนูมันก็ลดลงไปเยอะค่ะ